เรามายึดบ้านมิสเตอร์ฮอตเซียเรามาดูซิใครมาบ้านมิสเตอร์ฮอตเซียกันนะคะ
เดินมาเห็นมาเดียว
เมียน้อยนะคะพามาเยี่ยมบ้านมิสเตอร์ฮอตเซียแต่เรายึดบ้านมิสเตอร์ฮอตเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรามีลูกและเมียเป็นตัวประกัน
ปกติคนอื่นมา ปกติคนอื่นนี่ เขาจะมาเรียกแขกครับตอนนี้แขกแขกมารอแขกมาแขกมาเรียก
แทนแทนแทน
ครับ
สวัสดีครับเรามา
ครับ
มาต้อนรับ
เรามาลุ้นเรามาลุ้นว่าใครจะลง
พี่ประกอบจะลงมาแล้ว
นี่ไม่ใช่น้อยเห็นเห็นเห็นเสื้อเขาจำได้เลยใช่ไหม
มิสเตอร์ออสเซีย อยู่บ้านมิสเตอร์ออสเซีย
เปิดแล้วเปิดแล้วสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
มาบ้านใครคะ เชิญตามสบายนะคะจะเอาตรงไหนก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ เรามาเจอเน็ตไอดอลเฮาแล้วนะคะตัวจริงหล่อนะคะ
โอ้ได้เจอตัวจริง รอรอรอมากเลยครับ
ตัวจริงหล่อและหนุ่มกว่าใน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 ยูทูบ
เออนี่เจอจริงๆจริงๆหน้าแกงใสกว่าหน้าผมอีกอะ
ด้วยนะเออ
อืม หน้าเด็กมากเลยอ่ะ
จริงๆปกติ
รีบขับกลับมาเลย มีแฟนคลับอีกคนนึงโทรมาบอกว่าเนี่ยจะมีคนมาคอยอยู่ที่บ้านนะ
อ้าวจริงเหรอ
แสดงว่ามีเขาตามเราอยู่เราปล่อยคลิปออกไปแล้วไงว่าเราจะมา
เขาโทรมาเลยเนี่ยเมื่อกี้นี้อ๋อเหรอ
อ๋อ
เลยเจอสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
นี่
ะ
ครับสวัสดีครับ
ลูกสาวไม่ใช่น้อยครับ
สบายสบาย
ครับ
ลูกสาวก็ติดตามฮอสเซียแล้วก็ลูกชายอยู่ที่บ้านก็ติดตามฮอสเซียลุ้นอยู่ว่าแม่จะเจอไหม
เจอเจอจะนั่งเลยครับสบายสบาย
ครับครับ
เราได้ยึดเก้าอี้ลุงกอบแล้วเราได้อัพคลิปแล้ว
กันเองเด้อกันเองกันเอง
อืมเห็นเห็นเห็นมุมตอนเห็นมุมเห็นภาพตอนวางกล้องตรงไหนเห็นหมดเลยเห็นตอนตอน
นะ
ตรงเนี้ยเห็นจำได้ว่าทักไอ้
แพ็คพิดเอ่อ backpack เอ่อ backpack เออ
ถ่ายคลิปพีแพ็คเกอร์แพ็คเกอร์ใช่ไหมฮะ
แต่อะไรก็ไม่เท่านี่เราจำเสื้อตัวเก่งของเขาได้นี่ค่ะ
ตอนนี้มีมาใหม่อีกตัวนึง
อีกตัวเหรอ
เดี๋ยวเอาของในในรถก่อนครับแป๊บนึง
ได้
ครับครับผม
วันนี้เชิญทุกคนนอนนี่เลยนะ
ค่ะขอบคุณ
ครับผมครับ
มีหนึ่งห้องหนึ่งเต็นท์เอาของครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ใครเป็นทหารด้วยเหรอเนี่ย
เปล่าผมผม
เดินทาง
อ่าแบกเป้อย่างเงี้ยชอบใส่อย่างเงี้ยครับ
แป๊บนึงผมเอา ผมไปถ่ายปลาหมึกมาทำช่องใหม่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ครับ
อ๋อ
ช่องปลาดุก
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึก ปลาบึก หูเริ่มหาเรื่องแล้ว
ออกไปทำช่องปลาบึกนี่เหรอปีนึงมันก็มันไม่ได้ออกมันไม่ได้ออกทุกวันในปลาบึก
ปลาน้ำโขง
อ๋อ
เป็นช่องแบบผมจะหาปลาน้ำโขงตั้งแต่
ฮอสเซียกำลังเก็บอุปกรณ์ออกจาก
ตั้งแต่อาจจะเป็นทางจีนแล้วก็ลงไปถึง
รถนะคะ
ดูแบกกล้องดูแบกกล้อง
เวียดนามอ่ะ ไปเรื่อย
ฮอสเซียแบกกล้องของจริงแล้วค่ะไม่ใช่ของปลอมนะคะ มาหาไผ่คะบ้านหลังนี้นะถูกยึดแล้วนะคะตัวประกัน
ๆหาไปอย่างน้อย
ถูกยึดแล้วด้วยตัวประกันลูกและเมียเรายึดไว้แล้ว
ดังเลย
สุดท้ายเขาก็ตามล่าหายายกอบจนเจอนะคะเด็ดไอดอลของเมียน้อยนะคะขอบ
ผมเขินเลยเนี่ยเขินเลย
ขอบคุณจริงๆนะคะที่ทำให้เมียน้อยแบบว่ามีแรงบันดาลใจและก็มีแรงสู้กับชีวิตจนทุกวันนี้
หลังๆนี้ผม ผมไม่น้อยที่คนติดตามเยอะมากเลยนะผมว่านะ
ก็ไม่มากหรอกค่ะก็นิดหน่อยนิดหน่อย
แต่สู้สู้มิสเตอร์ออสเซียไม่ได้
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยขอกอดขอกอดบอกแล้วว่าถึงขอกอดนี่ตัวจริงนะตัวจริงเสียงจริง
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
นี่คือเน็ตไอดอลนะคะ
เดี๋ยวได้ผมขอก่อนแป๊บนึงนะ
ว้าอยากได้เนาะ
ขอบคุณครับ
ช่องอะไรคะ
เออที่ช่องไหน
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวไปดูไหม
ไม่เคยครับ
เรากดติดตามคุณแต่คุณเลยไม่รู้หรอกเพราะเขา
คือไม่ผมคือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะผม
คนเยอะ
ผม บอกตัวแล้วผมก็ติดตามไม่แต่ว่าจะมานานแล้วแหละเมื่อก่อนก่อนจะกินข้าวเนี่ยผมต้องมาดูก่อน
อืม โคลาบ้านทุ่งกับลุงเด่นแล้วของ
ครัวครัวครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ
ครัวบ้านทุ่งใช่ไหม
ครับ
อ่ะกอดหน่อยนนท์บุดอนอย่ากอดอย่ากอด
คุณคุณชื่อ แล้วแล้วก็
สวัสดีครับ
แต่แต่ว่าป้าวอนเขาเจอผมอยู่นะเขาบอกเขาดูผมอยู่
ผม
เลย
ผมนอนฟูดอนครับ
ลงพี่ช่องเลยนะฮะ
ครับนอนฟูดอนตอนนี้เปลี่ยนช่องเป็นลุงต่อ
ลุงต่อพากินพาทำพาเที่ยวนอนฟูดอน
พากินพาเที่ยว
อ๋อลุงต่อ
ครับตามติดตามมิสเตอร์เขาเสียตั้งนานแล้วครับ
หลังๆผมปลีกวิเวกออกมาก็เลยไม่ไม่ค่อยได้รู้วงการว่าเขามีอะไรบ้าง
แต่ตัวจริงหน้าตาดูดีมากอะหน้าเด็กมากตัว
เหรอ
โอ้บอกหน้าดู
จริงอะ
หล่อมากเลย
ดีกว่าผมอีก
เออ
เออ
แต่เวลาออกไปเที่ยวทำไมหน้าดูเท่าเราเลยนะ
ไอ้มันมีมุมเดียวไงมันมี
เขาหาโมเขาหาโม
มันมันกล้องมุมเดียวเยอะ
กล้องมุมเดียวก็เลยมางี้มันแบบมันเห็นแบบเต็มตัวหน่อย
อ่า
นี่วัด
ดีใจครับที่มาเยี่ยมกันทุกคนแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีอาหาร
ครับ
ทานข้าวกินกัน
เดี๋ยวเราจะมีอาหารเลี้ยงใช่ไหมแต่มีหน่อยเอาเข้มบักนัดมาฝากจากอุบล
อ๋อ
อืม
มีเค็มบักนัดใส่ปลากับเค็มบักนัดใส่หมูแล้วก็มีปลาส้ม
เค็มบางนั้นนี่คืออะไร
ก็ไอ้เค็มบักนัดที่เมืองอุบลไง
อ่าเนี่ยน้ำน้ำบอกรู้จัก
สับปะรดดองใส่กะปลาแล้วก็ใส่หมูแล้วก็ทำเป็นเหมือนหลุนได้
เค็มบางนัดอ๋อ อ๋อ
อะไรอยู่อุบลแล้วทำมาเป็นลืมเค็มบักนัด
ที่อุบล เป็นทหารอากาศลืมอยู่อุบลลืม
ไม่อย่างน้อยไม่ไม่อย่างน้อยโฆษณามาทั้งมาทั้งสุดทางเลยว่า
อยู่อุบลแล้วทำไมลืม มาใช่ เดี๋ยวอย่ากอดก็ละกินเออต้องรู้จัก
มิสเตอร์จะต้องรู้จักต้องรู้จักต้องรู้จัก
เค็มเค็มบางนัด
และมีน้ำปลาร้ามาฝากจากอุบลน้ำปลาร้าปรุงแล้วแล้วก็มีปลาส้ม
อืมดีครับเขาก็
หอบมาจากอุบลเลยนะเนี่ย
เขาก็ชอบกินอยู่เฮ้ยหน้าผมหน้าผมใสขนาดนี้เลยเวลา
เดี๋ยว
ครับครับใช่ใช่ใช่หูเว่ยครับหูเว่ย
ออกกล้อง จริงๆแล้วมัน
จริงจริง
มันหลอกลวงประชาชนได้ขนาดนี้
หลอกหลอกหลอกลวงมากครับหลอกหลอกมากเลยอ่ะ
จริงๆเลย เออหลอกจริงว่ะ
หลอกหลอกหลอกมากเลย
ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะบุกใช่ไหม
อืม
จะเล่าความจริงให้ฟังก่อนจะมาลุงเด่นบอกไม่กล้าไปผมก็อยู่นี่แต่ผมไม่กล้าไปผมกลัวถ้าไม่อย่างน้อยไปผมจะไปอ๋อผลักกูเป็นคนแรกเลย
ว่าไงครับ
ผมก็ติดตามมิสเตอร์ฮอสมาตั้งนานนั่นแหละแต่ว่าเมื่อก่อนจะจะดูจะดูตอนจะกินข้าวต้องดูแกทุกครั้งก่อนแกกินข้าว
อืม
ดูไปดูมาแล้วก็อยากทำเหมือนแกถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆยังไม่รู้จัก
ใช่
ยูทูบ กับเขาหรอก
ผมนี่ก็ เริ่มต้นดูมิสเตอร์ฮอสเซียไปเที่ยวลาวก็เริ่มอยากจะไปเที่ยวลาวเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็ไปเที่ยวมาที่แรกก็ไม่กล้ามาหามิสเตอร์ฮอสเซีย
อืม
เพราะไม่รู้อยู่ตรงไหน ผมข้ามลาวตัดสินใจแบกเป้ข้ามลาวไปห้วยทราย
อืมไปตามตามรอยพวกผม
ตามรอยท่าน
จริงๆอ่ะเขาจะมาบ้านมิสเตอร์ฮอสเซียแต่เขามาถึงเชียงของแล้วเขาไม่รู้จะไปยังไงและใจนึงเขาไม่กล้ามา
ใช่
อืม
เขาก็เลยไปเลยเมืองลาวเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปเจอตรงที่เราไปย่างปลาใช่ไหมไปไปถ่ายรูปกันใหญ่เลย
ใช่ ไปถ่ายมาแล้วไปถามหาทางมาบ้านมิสเตอร์ฮอสเซีย
ตรงเอ่อก็เป็นแฟนตัวจริงอยู่นะตอนไว้
แล้วขอบอกเลยนะว่ามาเชียงรายได้นอนตามรอยมิสเตอร์ฮอสเซียที่โรงแรมเชียงรายเราได้ถ่ายเอ
อืม เตียงนั้นเลยเตียงของกัน
โทรศัพท์เก่า เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือไปนอนเตียงเดียวกัน
เอาเลยเราประทับเลยประทับเลยไม่รู้ตอนไหนเราประทับเลย
Wi-Fi แรงมาก
Wi-Fi แรงมากยอมรับ
เออแรงใช้ได้นะ
แรงใช้ได้ครับ
ยอมรับหกร้อยเก้าสิบบริการอย่างดีบริการเหมือนบ้านตัวเอง
อืม
สะดวกซักผ้าอะไรเรียบร้อยเมื่อวานก็ซักมาแล้วเรียบร้อย
นี่แม่ใหญ่น้อยครับ มิสเตอร์ฮอเซียได้เจอกัน
เป็นไงล่ะเจอตัวจริงเขาแค่เขาใจดีด้วยนะไอ้พวกเรานี่แหละกลัวกันเองว่าเขาจะไม่เปิดบ้านรับ
กันเอง กันเอง ผมกันเองใครใครใครมาก็รู้ผมกันเองผมสบายสบาย
ไม่ผิดหวังนะคะที่มีหน่อยบินมาจากสวีเดนและตั้งใจที่จะมาเลยนะคะ ก่อนที่จะมาก็ออกคลิปบ่อยเลยนะว่ายังไงจะต้องไปเชียงของใจเชียงของไปเชียงของ
เนี่ยเมื่อกี้มีแฟนเมื่อกี้แฟนแฟนคลับก็โทรมาบอก
แสแสดงว่าเมื่อเช้าที่อัพคลิปลงไปมีคน
เราอัพคลิปไปแล้วเราไปโพสต์ต้องมีแฟนคลับที่เขามีเบอร์โทรมิสเตอร์ฮอตเซียโทรมา
แม่แม่ใหญ่น้อย
อ่
บอก
แม่แม่ใหญ่น้อยบังคับผมให้ผมอัพคลิปว่าจะมา
า เออ
หา หาไอดอลที่เชียงของไอดอลที่เชียงของมีคนเดียว
อืม นั่นแหละ
เขาก็ต้องเดาแล้วแหละว่าเราจะไป
เจอเสีย
เราเรา
ไหน
เขาเขาเขามีเบอร์อยู่แฟนคลับคนนี้เขาก็เลยโทรมา
แต่ว่าอูฮักเซียเนี่ยบอกว่าตอนนี้อยู่เชียงวันที่ยี่สิบอยู่เชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่
เพราะเขาถามอยู่ว่าเมน้อยผมวันที่ยี่สิบผมจะอยู่เชียงใหม่
อืม
ตอนที่จะขึ้นมาเชียงรายนะ ตอนที่เราจะมาเชียงราย
โอ้ก็ไปรุ่งมากตรงหลังคนดูเยอะนะเน้นภาษาอังกฤษเลย
ครับครับครับ เขาเขาเขาเก่งภาษา
เขาเก่งภาษา
อืม
อังกฤษผมเห็นผมละ
แล้วเขาไปขาลุยด้วยไงเขาไปตามล่าฝันด้วยแหละ
แต่ พอ พอผมดูไปเรื่อยๆแล้ว
adventure เนาะ
อืมเขา adventure เขายังหนุ่มอยู่ไปทำสิพวกเราจะเอวไม่หลุด
เขาพูดภาษาอังกฤษเยอะไงก็เลย ไม่ค่อยแบบ
ไม่ได้ตามเพราะว่าฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกผมก็ไม่ค่อยชอบฟังเลย
อ่า
<laughs> ฟังแล้วมันงงเลย
แปลแปลไม่ออกใช่ถูกต้อง
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราจะนั่งพักกันชิวๆแล้วก็พูดคุยกันก่อนนะคะ คืนนี้เราจะมีเมนูอะไรนะจ๊ะ
ทีนี้นอนตรงนี้ดูที่นอนไหมเนี่ย
ดูแล้วค่ะถ่ายไป